3 แต้มแรกวันนี้จะเป็นของใครเกมนี้สำคัญมากเปิดหัว รอดู
เอาละครับราชบุรีชุดสีส้มนะครับเขี่ยก่อนเอาละครับ
โอ้ย
ลวีทะลุช่องมาทางฝั่งซ้าย ไอเองครับเปิดตบกลับเข้ามายังอยู่ในกรอบเขตโทษและได้มงเรียบร้อยครับ ราชบุรีครับเป็นทีมแรกที่ยิงประตูในฤดูกาลนี้ครับ 1-0
โอ้โหมาแล้วครับเอ็นจีว่าราโคโตไฮมาลาล่าครับมาแล้ว 1-0 เอาดู
เปิดฉากได้ดีครับราชบุรีดูอีกทีผลเปิดนี้ไอเองครับเปิดมา
โอเค
โอ้แล้วก็หม่งครับเป็นวัชปรนะครับหม่งเข้าไป
ใช้34 นาทีครับบุรีรัมย์เตะมุมลูกนี้
เสียโลนครับ จะไปคนเปิด เปิดเข้ามาจังหวะนี้หม่งแล้วก็ซ้ำอีกทีโอ้โหเฉียวเสาครับ
โอ้ ย
ทด2 นาที
เอาแล้ว
โอกาสสุดท้ายแล้วครับในครึ่งแรกบุรีรัมย์บอลมาอยู่ที่คันโตน่ารวยแล้วก็เอาละครับทางขวาจอมยิง เบาไปหน่อย
โอ้โหนี่คือโอกาสที่น่าจะได้ประตูตีเสมอที่สุดเลยครับจอมกระทายิงด้วยซ้ายเมื่อสักครู่นี้
อ่ะมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อ บุรีรัมย์ครับเปิดยาวขึ้นมาคันโตน่าเอาละครับแย่งมาแล้วยิงโอ้โหอ้าว
อ้าว โอ้โห
จะพูดว่า go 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 แล้วแม่ไม่เข้าครับ
โอ้คันโตน่ารวยครับ
มาให้กับ แล้วก็เป็นจอมกระทายิงซ้ำอีกทีไม่ได้
โอ้โห เอา
เทียโลนปั่นลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
โค้ง
ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มาแล้วไงใช่จนได้ครับโอ้โหมาเลยครับเทียโลนซุย โอ้ยเช้ากลางวันเย็นเหรอเช้ากลางวันเย็นโดนไปแล้วครับ
แม่ ราชบุรีก็ไม่รู้ว่าเคิร์มมุกหรือเปล่าครับแม่เสียสมาธินิดเดียวโดนตีเสมอแล้ว
โอ้โหแล้วเมื่อสักครู่ยิงหมดจดงดงามเลยครับกับการเรียดแล้วเสียบโคนเสา 1-1 ครับ70 นาที
จะมีนาทีบาปหรือเปล่าคู่นี้แล้วจังหวะนี้ครับจอมคาถาคอสมาแล้วก็มงทิ้งออกไปไม่มีอะไร
เอา สวนไม่ได้ เอาอีกทีนึงแล้ว
ราชบุรีจะได้บุกหรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
แหมมงกันไปมงกันมากรรมการยังไม่เป่า
เอา
นาทีสุดท้ายแล้ว
เอา เอา
แล้วก็
โอ้โห
เสมอกันไปครับเกมแรก
โอ้โหเป็นหนึ่งแต้มของราชบุรีครับแล้วก็บุรีรัมย์ด้วยครับในการเปิดหัวคราวนี้ครับกับ eFootball Thailand Pro League 2025 ครับ
โอ้โห อารมณ์